เฮาเอามาเข้มข้นโลกของเฮา
เคมีมันจะหึง
เคมีได้เอื้อยนี่ ซองมันนั่นเอื้อยเอาอันนี้
มันทำงานตายบ่
เดี๋ยวไปดัง
เฮ็ดสมเลย
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
นาง นางจอย
สบายดีพี่น้อง
นางจอยเอ้ย
สบายดีแล้วแต่ผู้สิกิน
โอ้
ช่องเฮ้ยจอย
สบายดี
ตอนเด็กกำลัง จุ่มกันชงกาแฟพี่น้อง
ขมน่ะหยอดเลย
สิโดบกาแฟแล้วลุยต่อ
มันจึงดี
สบายดีป่ะลุง
มันจึงดีเลย
มันหน่อย
เลือดลมสูบฉีดดี
สบายดีพี่น้องยอดถวย
ตู้สาดบ่ สบายดี
ถวยกาแฟ
ส่งใส่ถ้วยเลย
ถวยกาแฟพี่น้อง
สิลังสิกินพลังสร้างสร้างพี่น้อง
สำกินน้ำห้อนอยู่กำ
เอาแม่จริง
ส่งมาส่งมา
ลังสิกินกาแฟ
พ่อ
นะ เอาคนก่อนให้มันแตกก่อนอย่างตั้ง
เอาถวยบ่เอื้อย
หืม
เอาถวยบ่
แล้วแต่มีหยังก็กินคะแนนส่งมา
มันจะเอาให้ซับแพง
อาสาจะเอาก่อนพอช่วงหายเลยนี่
บ่เอาให้นางแพงถ้วยสิ จะเอารถจอบ
มันใหญ่สำได้เลยอีโนบักซี่ดงเออบักอันนั้นนะมัน
นี่ได้ส่งเรา
รถสั่ง
นิ้วมึงนะ
มันก็ใหญ่แล้ว
มันก็เอาเงียนอยู่วะ
เอื้อย
มันก็เอาเงียนอยู่ติ
มาให้จอยมา
นี่ ให้เจ้าโดบ
แต่มึง
เอาให้เลือดคนให้นางแพง
จำคอยเนี่ยบักซี่ตรงนิ้วนะ
เสือขาวกูน่ะกูเสียไปหายไผกว่าเสือขาวบักลัดบักเทินนะ
เอารถเจ้านั่นฮะเอาน้ำลัง
อ๋อ
เอายังเขามีครบละ
กูเคยอยู่เดียวเลยนะ
บ่เว้าละไผนะ เป็นห่วงแต่เฮาโอ้ยขอบใจละลายอย่าแต่บ่ได้กิน
ใส่อัน
อย่าลันเช้าบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยป้าเมาส่งมาให้เจ้าได้ กิโลดพี่ของเฮา
ใจละลาย
ปลากระเพซองเดียว
เอาถ้วยนั่นให้อีนะ
จดเข่งบ่วงเอ้ยจดเข่งถ้วย
น้ำลายเหเลยใช่ไหม
โอ้
รอกินน้ำลายเหเลย
ผู้ได้กะเมื่อยผู้ได้กะเพลียเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ด
ใหญ่กว่าบักฮัมบักฮานบ่
มาแม่กิ่งค่ะสิกิน
นาเนี่ย
โอ
ข้าแม่นไร่นี่เป็นเดือนแล้วเนาะละไผ
้
บักฮานบักฮาน
ลงเกี่ยวข้าวนี่เป็นเดือนแล้วเนาะ
ว่าอีดู
มันหองได้แหละของเขาเฮียน
ก็หาคำมันเข่ากันมันหับเข่า
แลนตรงนั้นตรงนี้บ่พอกันแลนเจ้ากับข่อย
มันไม่ได้เข้าโอ้ยบ่ได้แล้วใส่เสื้อขาว
แล้วหน้าปลาเมาจะไปลำเฮาต่ออีก3ไร่โอ
กูรอมันยังเข้าสิเอา
สาม้ให้
นี่กิ้ง
หายมัน
บักฮูล่าดิ
เอาให้สาวจอยตัวนี้
บ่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 
สาวจอยบ่เอาป้าเมากินเอง
มึงบ่คือบ่ให้ลูกเขาเอาเฮียน
โตได้จังหวะบ่เอาเฮ้ย
ป้าเมากินเองบ้านนี้
อ๋อ
สาวจอยบ่กิน
เพิ่นอยากส่งกินเองบ่
มึงอ่านออกเก็บเป็ดอยู่บ่
บ่
อ่านออกเก็บเป็ดอยู่บ่
แต่กาวซะจ่อยคือบ่พลาด
ชักเธอแหลนฉันจะฉุกนี่ อ่ะเธอกินเองในฉุกนี่
ผู้ทางน่ะกินสมมักนาว
นี่นะให้ไปบ้านน้อยสั่งมะนาวให้เรื่อยนะเด้อ
เพื่อนไทย
ในทวนสิ
หน้าปลาเมาครึ่งหรือว่าขอนละพี่น้องเอ้ย วัดบ่ได้ว่าครึ่งหรือขอนเบิ่งอย่างหนึ่งจะคือครึ่งเบิ่งอย่างหนึ่งคือขอนตอนนี้ก็ฮอดเวลาเลิกงานแล้วพี่น้อง เวลาเลิกงานแล้ว ห่อนหลายห่อนหลายเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยสะวอยแล้วสะแพงกะ คิดไปใส่หน้าเจ้าของก็ยังอีก3ไห่บักใหญ่ยังบ่ทันสุกเนาะ แต่ว่า มันตายไปนำนะพี่น้องมันหอบบ่สู้คือมันตายไปนำแต่ว่าสิไปหาเกี่ยวเอาตัวมันตึง ตัวมันตึงมันเต็มเนาะ มื้อนี้ได้จักไห้รวมเบิด
รวมบ่ได้จังให้
กระตาไปเอาเด้อ
รวมเบิดได้จักไห้ให้นับ
บ่ได้มีไผนับเลยจังหน้าให้ปะ
ไม่ได้นับ
สบายดีพี่น้อง
แถวนี้ยังหาให้
ได้หลายให้ได้จักให้เฮ้ยคือบ่เสกงาน
แถวนี้ได้นับเลยบ่ยังจักไห้
1 2
สบายดีพี่น้องขึ้นแล้ว
3 4 5สบายดี
แล้วหกให้บ่บางคำ หกให้ปลายบ่
รอบแรก นับเอาแต่รอบแรกรอบเช้านั่นหก
หกให้ปลาย
รอบเช้าหกก็บ่
รอบแรงรอบแรง
รอบเช้าสี่ รอบเช้าสี่ได้รอบแรก
รอบแรกหกหายไป
พอดีเป็น10
จิ้มหายไป
ได้10ให้
รอบแรก 1 2
ไปนิดนึง
ตัวนี้รอบเช้าเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเบิดสุขุสุคน
3 4 5 6 10กว่าให้เมื่อนี่11 12ให้
เก่งทีมงานเก่ง ทีมงานเก่งเด้อมืออื่นติดตามลูกเบิ่งสิแหละ
มื่ออื่นหาคนมาเพิ่มหน่อยเด้อ อยากแล้วเด้ เฮ้ยจอย อยากไปหาละลายอยากทาครีมหนาขาวๆแล้วน้อย ตอนดีดำแห้งเนาะสุมเฮา หนาซะแพงกับเขาผาเต็ม เมื่อนี้หนาเหี่ยวเลยเฮ้ยโตบ่คืออยู่หน้าเองเมื่อน่ะตึงตึง
มา พักผ่อนดี
ของเมื่อน่ะมันห่อนแห้งมันก็ตึงแล้วเนาะ
ตึง
ทาครีมแล้วมาตากแดด แพ้ดังแพ้ หนาบางมาตากแดดมันก็ห่วย
มา
ห่อน
มันเป็นนาคือพ่อบ่งนะที่พาไปจากนี้ มันจะที่พา
เลิกซะแพงกับเมื่อคือกันแล้วบ่เกี่ยวต่อระยะ ทางเมื่อกับผ่านข้างพับที่ปราสาทพี่น้อง เมื่อแรงเบากับตันนอนหน้าพี่น้องเลย ร้านไส้ข่อยนะนอน เผาหน้าให้ผู้นั้นเผาหน้าให้ผู้นี้ ได้ย้อนสอนท่านเพิ่นคัดยามเวียกยามงาน ยามไห้ยามหน้าก็ได้ย้อนร้านนี่แหล้ว ป้าเมาบ่มีผัวก็ได้ลาดนอนเผาหน้า ป้าแพงก็มีก็ยุ่งยากหลายทางครอบครัว ก็ให้ล้านผู้โสดแต่แรกนอนเผาหน้าให้ แต่ว่ารอบซองนี่สิบ่ได้นอนหน้าสาวแพง ไปเกี่ยวอะไรก็ ตื่นมาก็หมัดเอาเนาะ น้าไผ่บ่ได้ตักแตนแมงมันว่าเบื่อนี่นะ ยอม บ่ได้กินแล้วเนาะ
บ่ได้กินน้องบ้าน
<laughs>
นาง เลขของงูอีนี่กูว่าสิซื้อว่านทับบ่เงิน
ของกัปตันหมัดเข่าผู้เดียวสิแล้วแหละ บ่มีไปคนกับกองไว้นี่แล้วมานอนเผาอยู่ บ่มีไปคนก็นอนเผาของมันอยู่ในเถียง
ได้บ่
ฮะ
มีรถจักรว่างอยู่
มีแหละ
ป้าไว้ให้กูคันหนึ่ง
พระจันทร์ที่ซ่อนเมื่อกับป้าเมาเฮากะ
คือสิพอดีซ้ำจ้ะ
เฮาเบิ่งเนาะ อ้าว
พอดีได้เฮาเบิ่งเฮาไหลเบิ่ง
มันก็บ่ได้ให้ใหญ่
มุกขอบใจหลายๆเด้อ เบิ่งมา เอานั่ง นั่ง มุกขอบใจหลายเด้อนางเด้อ
มื้ออื่นมาต่อเด้อนาง
อื่นมาอีกได้นางเอ้ยมา
เฮ้ยติ๊บข้าวมาติ๊บข้าวแน่
มาซอยจนแล้ว
น้องนก น้องนกมาซอยเอื้อยบ่
ไผสิเอานี่ ติ๊บข้าวนี่
เอารถไผสิเอาแล้วเอาเด้อ บัดแล้วว่าบ่มีเงินไปเที่ยว
บ่ ไม่เอา
บ่มีเงินไปเที่ยวสวรรค์เด้อ
สาวนกสาวเขาแม่กิ่งมาซอย
น้องกิ่ง
บ่เอาขาแห้ง
อันนี้ของไผอีกติ๊บข้าว
น้องกิ่งอีกบ่น่ะ
น้องกิ่งอีก อาศัยหัวอีก พอเงินติ
เอารถนะ
หักจากซอย
เออ บ่พอน้ำใจ บ่มีกะยา
เกี่ยวนะป้าไว้นี่
ขอบใจหลายๆ แม่กิ่ง แม่กิ่ง สาวนก น้องกิ่ง
ป้า เพิ่นคือได้แมงมันหลายแท้น่ะ
ซอย สาวนกน่ะสองมื้อแหละพี่น้อง มื้ออื่นมาลุยซอยกันเด้อ บ่ได้หาคนเพิ่มใด
ชูกะ คันมาหลายมื้อชูกะเอาจักมื้อจักใด พอได้ไปกิน
มื้ออื่นมาเอาเงินเด้อ มาแล้วว่าบ่มีเงิน
เอาได้ใส่เนาะ
เอาพอได้
เอาพอได้ใส่
พอใจซอย
ซื้อขนมให้ลูก เอามาหลาย
ลูกก็ได้กินขนมกับน้าไซแหละ เอาในหัวเสาแหละ กินแล้วลูก
เอามาหาม
ขนมบ่คำน่ะ
ไปไป ได้เงินแล้วก็พากันย่าง จะได้บัดค่ำมืดเปิดตา
พ่ออยู่นะ
เฮ้ย เช้าเมื่อยได้เฮา
เช้าเมื่อยก็เช้า
น้อย
จังหวะก็จะจังมืดกับบ่มา
ขอบมุกขอบใจละลาย ขอบมุกขอบใจเด้อ FC เป็นกำลังใจเขาเบิ่งเขาชม
เช้าเมื่อยได้ทางเมื่อพี่ประสาได้ ตะเวนตกแล้วนี่
เออ เพิ่นเมื่อพี่
เฮาใครอยู่ดอกสอนกับป้าเมา
ไผ
เฮา
ป้าหลุดให้
บางห้ามมันอยากได้โหลด
เออ ป้า เออ
หามึงเอาคอมาอยู่
เออ สิเข้ามากินข้าวอยู่บ้านเนาะ หามอันโหลดนะมึงปลาอยู่อันตูบน้ำเช้าไข่ก็ได้เด้อ
อ่ะสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี